สวัสดีครับ EP นี้นะครับเราจะมา แนะนำการสมัครแอป TikTok กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็เข้าไปโหลดแอป TikTok ก่อนนะครับที่ ถ้าใช้ระบบ iOS นะครับของ Apple เนี่ยก็ไปที่ App Store นะครับถ้า Android เนี่ยก็เข้าไปที่ Play Store นะครับ ก็เข้าไป ค้นหานะครับเพื่อที่จะโหลดนะครับ พิมพ์ว่า TOTIK TOK TikTok นะครับแล้วก็ ค้นหา ก็ จะอยู่ที่ตัวที่2เนี่ยตัวนี้นะครับ TikTok เป็นรูปกุญแจนะครับ กุญแจซอนนะครับ ก็ทำการ โหลดแอปเข้ามาในเครื่อง ของเรานะครับ รอสักครู่นะครับตามความเร็วของ Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตของเรานะครับ ก็กำลังโหลด เมื่อโหลดเข้ามาเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ทำการสมัครสมาชิกนะครับแอป TikTok กันนะครับ อีกนิดนึง แล้วก็ทำการเปิด ที่จริงเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะอยู่เข้ามาอยู่ที่ หน้าโปรไฟล์แล้วนะครับ ก็เข้าไปที่ TikTok นะครับ ยินยอมและดำเนินการหรือไม่นะครับถ้ายินยอมก็คือมีการสมัครแล้วก็ยอมรับนโยบาย นะครับ ความเป็นส่วนตัว ของเรานะครับ แล้วก็เลือกสิ่งที่เราให้ความสนใจนะครับ ก็เลือกไปนะครับ ความสามารถความรักอาชีพ Beauty นะครับแล้วก็ ถัดไป ปัดนิ้วขึ้นนะครับวิดีโอมีการปรับแต่งให้เหมาะสมกับ คุณนะครับโดยอ้างอิงจากสิ่งที่คุณดูถูกใจและแชร์มากที่สุดนะครับ ก็ปัดขึ้นแล้วก็ TikTok ต้องการที่จะส่งการแจ้งเตือนให้คุณหรือไม่ นี่อันนี้ไม่นะครับ
Three, two, one.
ก็ปัดขึ้นเราก็จะ ได้
ทำไมไม่นอน
เห็น
บอกแฟนมึงไว้มิดอยู่แกงไม่แกงก็มาเช็คดูบอกตัว
ในส่วนของ TikTok ที่ มีสมาชิกเขาเข้าไป
DJ Sarvek on the mix.
ลง ให้ดูกันนะครับ นี้ถ้าเราจะสมัครนะครับตอนนี้ถ้าเราไม่สมัครเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ แต่ไม่สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับ
DJ Sarvek
เราต้องการสมัครเพื่อที่จะ
on the mix.
โหลด วิดีโอเข้าไปหรือว่า คอมเมนต์เพื่อนสมาชิกนะครับไปที่ ด้านล่างขวามือสุดนะครับ
DJ Sarvek.
เป็นรูปตัวคนเนี่ยนะครับ แล้วก็เข้าไป สมัครสมาชิกนะครับ การสมัครเนี่ยนะครับก็มีหลายรูปแบบนะครับ เช่นสมัครด้วยโทรศัพท์หรืออีเมลนะครับ ดำเนินการต่อด้วย Facebook ถ้าเป็นระบบของ Apple เนี่ยก็จะดำเนินการต่อด้วย Apple อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ ดำเนินการต่อด้วย Google นะครับดำเนินการต่อด้วย Line ดำเนินการต่อด้วย Twitter แล้วก็ดำเนินการต่อด้วย Kakao Talk อะไรเนี่ยนะครับ ง่ายๆสุดเราก็ไปที่ดำเนินการต่อด้วย Facebook นะครับ TikTok ต้องการใช้ Facebook เพื่อเข้าสู่ การทำงานเราอนุญาตหรือไม่ ก็ดำเนินการต่อนะครับ อนุญาต ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ จะให้เราเข้าสู่ ระบบ Facebook นะครับ ก็เราก็ป้อน Facebook ของเราอะนะครับ หรือเป็นป้อนอีเมลนะครับ ก็ทำการ ป้อน แล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ ทีนี้ทาง TikTok เนี่ยก็ให้ป้อนวันเกิดนะครับ แล้วก็สมมติเอานะครับ วันไหนก็ได้ แล้วก็ กดถัดไปนะครับ แล้วก็ทาง TikTok เนี่ยนะครับก็จะมีชื่อแนะนำ ให้เรานะครับ นี่ก็มีเข้ามาอยู่แล้วนะครับ เราจะตั้งชื่อใหม่ ได้นะครับ ว่ามีชื่อนี้ได้หรือไม่ ชื่อนี้ได้นะครับ แล้วก็สมัครสมาชิกนะครับ
On the mix.
ระบบก็จะเข้ามาสู่ในหน้า TikTok นะครับ นี่เลยเราก็สามารถที่จะ
ถ้าวันหนึ่งเราหายไป
เลื่อนดูได้นะครับ เลื่อนดูคอมเมนต์ได้นะครับ
DJ Save.
กล่องขาเข้า หรือ
On the mix.
จะเข้าไปดูในส่วนของ โปรไฟล์หรือว่าติดตามนะครับ แต่ถ้าหากว่ายังไม่สมัครสมาชิกนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ ติดตาม ในผู้ที่เราสนใจได้นะครับ นี้ก็ มีให้ติดตามนะครับ ก็สามารถเข้าไปในส่วนของ Emojident นะครับ หมวดต่างๆที่เป็นหมวดกันอยู่นะครับ
DJ Save on the mix.
ใช้เสียงนี้อันนี้ก็จะทำการเล่น TikTok นะครับ มุมขวา หรืออัพถ่ายวิดีโอ ก็ TikTok ถามอนุญาตการเข้าถึง ให้ใช้กล้องนะครับ แล้วก็อนุญาตการ เข้าถึงกับไมโครโฟนนะครับ ถ้าเราอนุญาตเราก็สามารถ ที่จะถ่ายวิดีโอแล้วก็โหลดได้เลยนะครับ
DJ Sabe
ก็คงเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับท่านที่อยากเข้ามาชม
on the mix.
TikTok นะครับเพื่อความบันเทิง หลายอย่างนะครับ สนุกสนานดู แก้เครียดได้นะครับ
เห็นน้ำใส
ตลกตลกนะครับชิวๆน่ารักน่ารักอะไรพวกนี้นะครับ ขอฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ